อะไรนะครับ พูดดังๆ ได้ครับพี่
นี่มีพวกนี้อยู่แล้ว มีมีทั้งแตมมีทั้ง
อ่ะพอไหมทุกคน
อ่ามาสวัสดีค่ะลูก
ครับ
อ่ะช่วงนี้เป็นไงบ้างหมากปริญ
โอ้ย <laughs> สบายดีสบายดี
ทุก ทุกคนโฟกัสเรื่องงานแต่งของเธอกันมากเลยอ่ะ
ใกล้เข้ามาแล้ว
เหรอครับ ใกล้มากๆ แล้วก็เอ่อต้องบอกเลยว่าคุยกันทุกวันเลยเรื่อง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 แผนงานเรื่องการเตรียมตัวนะครับผมก็ก็กำลังจัดการอยู่ ก็จริง ๆ มันก็ได้เยอะแล้วล่ะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ความความตื่นเต้นความกังวลที่บอกว่าก่อนหน้านี้มันมีมาเราเรามันลดลงไปบ้างไหม
ลดลงไปเยอะเลยครับ เพราะว่าเราก็เอ่อเราก็ค่อนเอ่อเป็นไปตาม step ก็จองนู่นจองตั๋วจองโรงแรม manage เรื่องคนเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยมันก็ราบรื่นดีราบรื่นดี
ยิ่งยิ่งใกล้มันยิ่งเครียดหรือว่ายิ่งสบายใจ
ยิ่งสบายใจ ผมยิ่งสบายใจ เพราะว่า
เห็นเป็นรูปเป็นร่างเนาะ
น้อง น้องคิมเขาวางแผนไว้ดีมาก <laughs> เขาจัดการไว้ดีมากครับ เออเราก็เลยเราก็เลยสบายใจ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคืออะไรอ่ะมายี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคืออะไร
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือการที่เราจะต้องบินไปดูงานที่นู่น แล้วก็
อ่า
การที่เราจะต้องไปถ่ายพรีเวดดิ้ง การที่เราจะต้อง
อ่าที่เหลือ
อ่าไปถึงสถานที่จริงอะไรอย่างเงี้ย
เดือนเดือนนี้ใช่ไหมคะพี่หมากที่จะบินไปดู
ที่วิ plan ไว้อะ plan ไว้ช่วงไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่ครับเดือนนี้แหละที่ที่ที่จะบินไปปลายเดือนเพื่อที่จะไปไปนั่นแหละ ชิมเค้กไปชิมอาหารอะไรเงี้ย
คอน คอนเซปต์คอนเซปต์ธีมอะไรอย่างงี้คุยกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้
คุยเรียบร้อยครับ ทุกอย่างลงตัวเสื้อผงเสื้อผ้าชุดอะไรเงี้ยเรียบร้อย
เออ
ซึ่งสถานที่ก็คืออิตาลีเนาะ
อิตาลีครับ
เป็นเป็นเป็นโบสถ์เป็น
อ๋อ
เราเราคิดไหมว่าจะเป็นเหมือนในฝันที่เราคิดไว้ในฝันของเรา
โอ้โห ยิ่งกว่าฝันนี่ครับยิ่งกว่าฝัน
อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าเราเห็นแล้วก็มันมันเป็นที่ที่เราใช่เลยอ่ะ
เออ
เพราะว่าผมเป็นคนชอบน้ำก็มี lake เอ้ยเป็นคนชอบน้ำชอบภูเขาอะไรเงี้ย ก็มีภูเขา background มีท้องฟ้าโอ้โหทุกอย่างคือยิ่งกว่าฝันไปอีก
ก็คือมีครบ
เป็น outdoor เหรอคะ
เป็น outdoor ครับ
เออ
แล้วอ่ะ
แต่ถ้าฝนตกก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ฝนตกก็แต่ง
อ่า
ฝนตกก็แค่เปียกเอง
อ่ะแต่และและอย่างที่อิตาลีนี่คือใครเขาดำเนินจัดการให้เป็นการ
ที่อิตาลีก็เราเอ่อติดต่อ wedding planner ที่นู่นครับเออเป็นคนที่นู่นเลยครับผมใช่ แล้วก็มีพวกเอ่อญาติของทางบ้านน้องๆด้วยที่คอยคอยคอยช่วยช่วยช่วยเหลือให้ให้แนวคิดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่างนี้อย่างนี้ที่
เพื่อนๆจากเมืองไทยจะต้องเตรียมตัวบินไปร่วมงานที่นู่นไหม
มีแน่นอนมีแน่นอนเอ่อก็งานจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ใหญ่มากครับ ก็เราก็จะคัดเฉพาะคนที่เรา เอ่อสนิทมากๆ แล้วก็ยังติดต่อกันแบบใกล้ชิดมากๆที่ที่จะไปครับผม แต่ว่า
อันนี้คือที่ต่างประเทศถูกไหม
ที่ต่างประเทศก็ทั้งหมดในงานเรารวมประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ คนอะไรอย่างเงี้ย
เหมาลำเลยป่ะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่ามันเอ่อต้องมีทางบ้านของอเมริกาที่บ้านญาติน้อง
อ่า
บินไปแล้วที่ไทยบินไปไปรวมกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ถึงขั้นเหมาลำแต่ว่าก็งานที่ไทยอ่ะ
แต่ สนามบอล
สนาม
<laughs> เยอะมากเราก็
งานไทยงานไทย
พยายามดู list ชื่อแล้วแบบโอ้โห
เออ
อันนี้ไทยถึง
คนนี้ก็รู้จัก
พอไหม
พันไหม
เพราะ
พอไหม
คนนู้น
พี่หมาก
ว่าเหมือนเหมือนเหมือนคิมเหมือนคิมบอกว่า
ถึงพันไหม
list รายชื่อแล้วรู้สึกปวดหัว
ก็ก็ไม่ไม่ปวดหัวหรอกครับ แต่ว่ามันค่อนข้างเยอะครับผมเออ
เออ เออนั่นแหละ
อันนี้เลย
ก็กลัวไม่ใช่ที่ปวดหัวก็คือเรากลัวมันตกหล่น
อ่า
แค่นั้นเองไม่ไม่ได้มีอะไรเออ
สถานที่รองรับพอไหมมากที่เมืองไทยเนี่ย
พอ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 ครับพอพอพอ
ไม่งั้นต้องเป็นสนามบอลแล้วนะสนามบอล
พอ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 
เออ
เชิญเชิญพี่ๆด้วยนะ
เออแต่เรียกว่าคือการการคุยกันครั้งนี้ใครออกไอเดียเยอะสุดระหว่างสองคน
โอ้โหแน่นอนครับ
ต้องคิมเบอร์ลี่
น้อง <laughs> น้องเยอะสุดแล้วก็ค่อนข้างเครียดแหละเออที่ผมสบายใจก็ตกไปพี่น้องหมดแล้ว
เออ
<laughs> ความลำบากใจใช
แสดง่ว่า detail คือเป็นเขาหมดเลย
เป็นเขาหมดเลยใช่ใช่เขาเขาเตรียมงานต้องยกเครดิตให้เขาเลยอ่ะ หวังว่าจะเป็นงานที่สวยมากๆงานหนึ่งแล้วก็ happy มากๆสำหรับ
แต่เราก็คือมีหน้าที่จ่ายอย่างเดียว
ปีนี้ มีอะไรที่จ่ายอย่างเดียวไหมเราก็ให้คำปรึกษานิดหน่อยเขาเขาก็ส่งคำถามมาถามบ้าง แต่สุดท้ายเราก็ต้องถามเขาว่าอยากได้ไหมล่ะ ถ้าอยากได้ก็ไม่ต้องคิดมากคุณก็เอาเถอะเอาที่คุณอยากได้ดีกว่า
เอาเลย
ก็คือเต็มที่
เออดีกว่า
หรือว่า
เดี๋ยวมันครั้งเดียวในชีวิตไงเราก็ไม่อยากแบบเฮ้ยน่าจะเอาน่าจะเพิ่มอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออน่าจะแต่น่าจะเอาเลย
คืออยากให้สมบูรณ์ที่สุดใช่ไหม
ใช่ ใช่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 
อย่างชุดนะคะมีกี่
ตอนนี้ที่นับกันไว้มี โห
ยอดยังเท่าเดิมใช่ไหม
เท่าเดิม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 ครับ
อ่า
แต่ชุดที่เขาบอกว่าชุดแบบ
ที่บอกไป
top secret หมากยังไม่เคยเห็นก็ยังไม่เคยเห็นนะทุกวันนี้
ยังไม่เห็นจริงๆ
โอ้โห
ยังไม่เห็นจริง ๆ เขาได้เขาไปลองมาแล้ว เดือนนี้เดือนที่บอกว่าเดือนนี้ก็ก็ต้องบินไปลองเหมือนกันใช่ไหมไปลองครั้งแรก
อ่า
ส่วนผมก็ไปลองมาแล้วด้วยเหมือนกันเออต่างคนก็ต่างยังไม่เห็นรูปครับ
ก็บอกว่าถ้าหมากเห็นต้อง
เก็บไว้
คือเซอร์ไพรส์กันมันจริงเลย
ร้องไห้
เซอร์ไพรส์
เออเขาอยากให้พี่หมากร้องไห้อ่ะ เออถ้าถ้าไม่อยากเห็นต้องร้องไห้เขาบอก
เขาเคยพูดไว้
ใช่เขาอยากให้พี่หมากร้องไห้
ผมว่าผมร้องตั้งแต่เช้าอะวันนั้นอะ <laughs> รูปออกมาอาจจะตาบวม <laughs> ตาแดงอะไรอย่างเงี้ย ครับผมก็ มันก็เป็นที่สุดอีกวันหนึ่งสำหรับชีวิตคนคนหนึ่งอะเนาะครับ
อย่าง
เออ
โอ้โหเหรอ
พี่ฮันนีมูนเอ๊ะมันเร็วไปไหม
เรียกว่าเรียกว่าทริปทริปเพิ่มน้ำหนักดีกว่ากินแบบกระจุยก่อนที่จะไม่ได้กิน
อ่า
เออ
<laughs> ก่อนที่เราจะต้องเข้าคอร์สอะไรอย่างเงี้ย
คุม
ครับ ต้องคุม
อ๋อแสดงว่าเตรียมตัวลด
ใช่ใช่
ทริปนี้เป็นไงบ้างคะสำหรับ รอบนี้
สนุกสนานชิลๆครับผมก็ไป ไปเปลี่ยนบรรยากาศ เออไม่ได้ไปมานาน ไม่ได้ไปมานานครับ อืม
มันมีความสุข happy เนาะ
happy มากๆช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็ละคร on ด้วย แล้วถ่ายเสร็จไปแล้วด้วย
เออ
ก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่
ปีเลย
ที่ดีมากๆมากๆเออทุกอย่างเคลียร์หมดแล้ว
ทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วสำหรับ
อ่าแสดงว่าแผนปลายปีของเราก็คือโล่งเคลียร์ไว้หมดแล้ว
ใช่
อ๋อโห
อ่า
แล้วก็อ่าแล้วก็พร้อมที่จะกลับมารับงานใหม่ในปีหน้า
เออ
โอเคนะ
ที่เจ้าบ่าว
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ